สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้มิสโมสิพาท่านผู้ชมมากินบักม่วงจ้ะเมนูอยู่บ้านจ้ะเมนูกักตัวออกไปไสบ่ได้เลยจ้ะนอกจากตลาดจ้ะซื้อของกินช้อปปิ้งบ่ได้จ้ะหาเห็ดหาหอยหาปูบ่ได้ใดๆทั้งสิ้นเลยจ้ะอยู่แต่บ้านค่ะมื้อนี้มิสโมก็สิพา มากินบักม่วงนะคะโอเคนี่จ้ะบักม่วงของมิสโมอุ้ย แซ่บๆนะคะมาแซ่บกับมิสโมเมนูมิสโมกะ นอนตื่นขึ้นจ้ะนอนเว้น อยู่ฝรั่งเศสนี่ได้นอนเว้นนะจ้ะวันอาทิตย์เพราะว่าบ่ได้ออกไปสังสรรค์จ้ะ มาจ้ะ มิสโมก็ลืมแนะนำ น้ำพริกกะปิจ้ะ อันนี้กะปิของมิสโมนะจ้ะเนาะกะปิแล้วก็มิสโมใส่ข้าวคั่วพร้อมนะจ้ะเนาะ เฮ็ดน้ำจิ้มกะปิจ้ะ มาจ้ะ อุ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตกจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมากิน บักม่วง กินผู้เดียวได้เนี่ยอมเปรี้ยวอมหวานจ้ะบ่เปรี้ยวบ่ส้ม แล้วก็บ่หวานจ้ะก้ำกึ่งสิออกไปค่อนข้างมันบ่ถึงกับมันดอกจ้ะพอดีๆเนี่ยจ้ะ มันบ่มีบักม่วงอันน้ำดอกไม้ของเฮาเนาะจ้ะ จ้ำน้ำบักม่วงสามฤดูจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บบ่จ้ะ กะปินี่มิสโมมาจากไทยแลนด์เนาะจ้ะเนาะ บ่เค็มจ้ะเพราะว่า มิสโมซื้ออยู่เกาะพะงันจ้ะ คือว่าชาวบ้านตำเองชาวบ้านเฮ็ดเองจ้ะกะปิตัวนี้ มาจ้ะ กินบักม่วงกับมิสโม อยู่บ้านจ้ะบ่ได้ไปไสเลยจ้ะอยู่บ้านจ้ะหลังจากเฮ็ดงาน ได้ยินเสียงกินมาจ้ะ แซ่บหลายขออนุญาตส่งข้อความหาสามีก่อนนะจ๊ะสามีนอน ส่งข้อความหา <coughs> กันเอิ้นแต่สิเสียมารยาทนะจ๊ะเนาะ <coughs> ส่งข้อความหาสามี สามีว่า คันเธอเฮ็ดคลิปน่ะ ฉันสิบ่ทันได้ออกไปเด้อนะ คันเธอเฮ็ดคลิปแล้วเธอมาบอกฉัน ก็เลยส่งข้อความไปบอก อุ๊ย รสชาติเผ็ดดีจ้า มา มาจ้าพี่น้องมา มิสโมก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณเพื่อนๆ อยู่ในเฟซ อยู่ในยูทูบนะจ้าเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ อยู่ในบ้านยูทูบนะจ้า ครอบครัวยูทูบของมิสโมนะจ้า มากดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องมิสโมอยู่ตลอดอยู่ประจำเนาะจ้าเนาะ บางครั้งมิสโมก็ตอบกลับไปช้าแหน่เนาะจ้าเนาะ ก็มิสโมก็ขอเวลาแหน่จักหน้อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตอบรับเร็วเกินไป หรือว่าส่งข้อความเร็วเกินไปนี่ เฮาอาจสิแบบ ยูทูบอาจสิตัดแต้มตัดคะแนนท่านผู้ชมของมิสโม หรือว่าเพื่อนๆ ในครอบครัวของยูทูบของมิสโมได้เนาะจ้า หรือว่าของตัวมิสโมเองเนาะจ้า มิสโมก็สิขอเวลาน้อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เพื่อที่ตอบกลับคืนเนาะจ้าเนาะ มาจ้ามา กะปิกลิ่นดีมากค่ะ ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกะปิกับปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้ามีกลิ่นแฮงก็จริง แต่ว่ากลิ่นของเขานี่ หายออกไปเร็วนะจ๊ะ เวลาเฮาเฮ็ดอาหารแล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เฮาเปิดบ้านเปิดหน้าต่างออกไปแป๊บหนึ่งเนี่ย กลิ่นของเขาจะหาย แต่ว่ากะปินี่ ติดทนนานจริงๆ เลยจ้ะ แซ่บมากค่ะ บ่ได้ดื่มค่ะ มื้อนี้บ่ได้แห้ง ตัวยเต็มๆ คำเลยจ้ะ มาจ้ะมา มาเด้อเพื่อนๆ เด้อ มื้อนี้มิสโมบ่ได้จับมีดและปลาค่ะ มิสโมเฮ็ดงานซูชิเนาะจ้ะเนาะ อยู่ประเทศฝรั่งเศส มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดจ้ะ ไม่ได้จับมีดและปลาใดๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ จับบักม่วงกับกะปิจ้ามื้อนี้ มาจ้ะ ช่วงนี้มิสโมรู้สึกว่ามิสโมเฮ็ดงานหนักแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่า ประเทศฝรั่งเศสเคอร์ฟิวจ้ะคือว่าล็อกดาวน์ ร้านอาหารบ่เปิดเนาะจ้ะ แล้วก็ประชากรประชาชนนี่เขามาซื้อของในห้างเฉพาะในห้างแค่นั้นเนาะค่ะเนาะหรือว่าร้านอาหารก็คือว่าเป็นแค่ซื้อกลับบ้านนั่งกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ผู้ลางคนก็เบื่อ พาลูกพาหลานออกมาห้างจั่งซี้มาเห็นของอยู่ในห้างก็ซื้อกินหรือว่าย่างวนไปวกมาย่างแบบว่าช้อปปิ้งฆ่าเวลาไปมื้อๆเนาะจ้ะเพราะว่าออกนอกบ้าน ได้บ่โดนบ่ค่ะ แล้ว หนึ่งในนั้นผลิตภัณฑ์หนึ่งในนั้นในห้างก็คือ ช็อปซูชิของเจ้านายของมิสโมนะจ๊ะก็เป็นที่เลือกซื้อเตะตาต้องใจของ ลูกค้าหลายๆท่านเนาะค่ะก็กลายเป็นว่าร้านของเจ้านายของมิสโมนี่ขายดีมากๆเลยจ้ะเกี่ยวกับซูชิเนาะจ้ะเนาะ ปกติเนี่ย ลูกค้า สำหรับห้างที่มิสโมอยู่เนี่ย สิซื้อของหลายเฉพาะจันทร์ศุกร์เสาร์ค่ะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าออกมาทุกมื้อจ้ะ คือว่าเขาเจ้าเบื่อไหมค่ะ เบื่อที่สิอยู่บ้าน เบื่อที่สิเบิ่งทีวีจ้ะเขาเจ้าออกไปห้างจั่งซี้ตอนเนี้ยบ่กักเนาะค่ะ สมัยแต่กี้เมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วที่ว่า กักตัวครั้งแรกอะ เขาทางห้างอะทางการเขากำหนดให้แค่1ท่านเนาะค่ะเนาะ ต่อเที่ยวเนาะค่ะที่เขามาเป็น family บ่ได้เนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาให้เขาเป็นแบบ เขามาจากคนก็ได้นะคะบ่กัก กลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์ของมิสโม กับเจ้านายเนี่ย ขายดีค่ะ มาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวอยู่นะคะแบบว่าเปรี้ยวก็ได้ ก็กลายเป็นว่า มิสโมกะ ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปใน ระยะหนึ่งเนาะค่ะคือ 2-3 มื้อเลยค่ะเกือบอาทิตย์เลยอะ อยากไปเที่ยวทะเลอยากไปสังสรรค์ก็ไปยากแกเดี๋ยวนี้ แต่ก็รอเบิ่งเดือนหน้านะจ๊ะว่าทางการสิปลดล็อกหรือบ่ หรือว่าสิให้อยู่แบบนี้ เพราะว่าเดือนหน้าเป็นคริสต์มาสนะจ๊ะเนาะ เดือนที่สำคัญที่สุดของแฟมิลี่นะจ๊ะเนาะ แฟมิลี่ของมิสโมพู้นอยู่เมืองเวลิซี วิลาโคเบจ้ะ ติดกับปารีสจ้ะ ก้ำกึ่งกับแวร์ซายจ้ะ คันไปมิสโมก็ต้องไปพุ้น คือว่ามิสโมก็ต้อง สามีของมิสโมก็ต้องขับรถไป 4 ชั่วโมงกว่าค่ะ ถึงสิฮอด บ่เข้าโรงพยาบาลดอกจ้ะ บ่ขี้เหี่ยแท้จ้ะ <laughs> ส่วงจ้ะ นอนตื่นขึ้นส่วงเลย แซ่บค่ะ ฟังเสียงแจะปากเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่สิเอามาให้เบิ่งใกล้ๆ กะปินะคะ เนื้อกะปิเน้นๆ นะคะ มาจากเมืองไทยนะ มาจากไทยแลนด์ มาเด้อจ้าเด้อ โดนๆ ได้กินเทื่อจ้ะ มิสโมใส่ซอส ใส่พริก 2 ช้อนชาเลยจ้ะ 2 ช้อนกาแฟมา เผ็ดจ้ะ นั่งทับขา ขาเป็นตะคริวจ้ะ มา มาตุ้ยนำกันพี่น้อง มาเร็ว แซ่บแฮงจ้ะ ฟังเสียงด้วยพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ สะใจมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมโฟกัสบ่ โฟกัสบ่ค่ะ เริ่มซูดแล้วจ้า กัดคำใหญ่โพด ติดเพดานจ้ะ กินแล้วก็ต้องไปแปรงฟันนะคะเนี่ย <coughs> หูเริ่มอื้อ เอา เผ็ดค่ะท่านผู้ชม <coughs> กินน้ำก่อนเด้อจ้ะเด้อ แซ่บค่ะ โควิดเนี่ย น้ำหนักขึ้นหลายจ้ะ <laughs> เบิ่งจากหน้าของมิสโมเลยจ้ะ หน้าบานออก <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ อายุเริ่มหลายแล้ว <laughs> มิสโมอายุขึ้นเลข 3 แล้วจ้ะ 35 ปีแล้วจ้ะ มิสโม เกิด พ.ศ. 28 จ้ะ สามีเกิด พ.ศ. 25 จ้ะ ห่างกัน 3 ปี สามีมิสโมก็ 38 สิ 39 จ้ะ บ่ค่อยออกกล้องจ้ะ สามีมิสโม ใช้เวลากินโดนอยู่นะจ๊ะเนาะ มาขออนุญาตกินน้ำอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย โดนๆ ได้กิน โอ้ย สะใจอีหลีจ้ะ โอ้ ตาย โฆษณาบ่เข้าเด้อจ้ะ <laughs> เอาโค้กขึ้นมาตั้งข้างบน <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะ มิสโมก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องของมิสโม กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้มิสโม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกกดติดตามเนาะค่ะเนาะ มิสโมขอขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงของมิสโมเลยเนาะค่ะเนาะ มิสโมต้องขอลาไปก่อนนะคะ มิสโมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ มิสโมสิจัดการจานนี้ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้หมดนะคะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นหมู่กัน เบิ่งมาจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า